สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า คนที่จากคุณไปเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โอ้ มาร์ค คนคนนี้ต้องการความชัดเจนนะคะ คุณกับเขาน่าจะอยู่ห่างไกลกัน หรือยังไม่เปิดใจกันก็ได้นะ หรือยังมีเรื่องที่โกหก หรือยังมีเรื่องที่ปิดบังกันก็ได้ นะคะ เขาอยากให้คุณแบบ เปิดใจนะคะ หรืออยากให้คุณบอกความในใจของคุณมาเลย มันเป็นมาร์กอะแม่หมอมองว่า คือแบบยังมีแบบเหมือนยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังโกหกกันนะ หรือยังมีเรื่องปิดบังก็ได้เขาหรือคนคนนี้นะคะ อยากให้คุณแบบ <coughs> เปิดใจเรียนรู้หรือว่า พูดคุยกับเขานะคะ อย่างตรงไปตรงมาก็ได้นะ ไม่ต้องโกหกเขาก็ได้ มีเรื่องหลายอย่างนะคะ ที่คุณยังปิดบังเขาอยู่นะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยนะ ต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันนะ คุณก็ไม่ไว้ใจเขา เขาก็ไม่ไว้ใจคุณ ถ้าบางคนที่อยู่ไกลกันไม่ได้เจอกันเลย เขาก็รู้สึกว่า กลัวคุณจะมีใคร กลัวคุณจะ เขาเรียกอะไร กลัวคุณจะแอบซ่อนใครไว้นะคะ หรือกลัวคุณมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่ไม่บอกเขาอ่ะ คนคนนี้นะ คนที่จากคุณไปเขามีอะไรจะพูดกับคุณ อุ้ยไพ่ใบนี้กระเด็นออกมา เห็นไหม โอ้โห มันเป็นมาร์ค engage ring engagement ring แล้วก็ key on a ring อ่ะ เขารู้สึกว่า ทั้งคุณและเขานะคะ เหมือนมีเรื่องที่ปิดบังกันอ่ะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวเลือกนะคะ หรือแต่งงานแล้วก็ได้ นะ หรือคนคนนี้นะคะ อยากที่จะแต่งงานนะ อยากที่จะกลับมา อยากที่จะ เขาเรียกอะไร มีข้อผูกมัดร่วมกันกับคุณอะนะ แต่ในความสัมพันธ์อะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าหนึ่งก็ได้ หรือเขารู้สึกว่าคุณมีตัวเลือก หรือคุณดูดี คุณมีเสน่ห์มากๆเลย มีคนเข้าหาเยอะ หรือว่าในความสัมพันธ์เนี่ย คนคนนี้เขาอยากจะบอกว่า ในความสัมพันธ์เนี่ย มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตัดสินใจนะคะ หรือพูดหรือเปิดเผยความจริงก็ได้นะ หรือคนคนนี้นะคะ อาจจะมีแบบคนเก่าๆอยู่แล้วก็ได้ ที่เขายังปิดบังคุณอยู่นะ มันมี engagement ring อ่ะ มันมีแหวนแต่งงานนะคะ หรือว่ามันมีการมั่นหมายเกิดขึ้น ด้วยมันเป็นมาร์กแล้วมันเป็นแหวน แล้วมันเป็นแบบเหมือนมีตัวเลือกอ่ะ แม่หมอก็มองว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แต่งงานนะคะ หรือมีคู่อยู่แล้วนะ คนที่จากกับคุณไปแล้ว เขามีอะไรจะ พูดกับคุณ Healing คนคนนี้อยากที่จะกลับมานะคะ เขารู้สึกเสียใจมากๆ ที่เคยทำให้คุณเสียใจ ที่เคยทำให้คุณผิดหวังก็ได้นะ ในความสัมพันธ์เนี่ยมันรู้สึกว่ามัน toxic อะนะ เห็นไหมอยากให้เปิดใจคุยกัน หรือเขาอยากที่จะกลับมานะคะ คนคนนี้ อาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวด หรือเคยทำให้คุณมีแผลใจก็ได้นะ หรือทั้งคุณและทั้งเขานะคะ ต่างกลัวในความสัมพันธ์นะ ต่างไม่กล้าที่จะออกมาในความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ กลัวการสูญเสียนะคะ กลัวการเจ็บปวดทั้งคู่นะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เจ้าชู้อะหลายใจหรือว่า มีคนเข้ามาหลายคนจนรู้สึกว่ามันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องจบหรือมันต้องแยกนะ หรือว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะ ในตอนที่คุณกับเขาห่างกันไปหรือไม่ได้คุยกันหรือจากกันไปแล้วอ่ะนะ เขาก็รู้สึกว่า ใครหลายๆคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์สำหรับเขาอ่ะนะ มันไม่ได้มีความสุขเลยเห็นไหม มันรู้สึกว่าในใจเขาอ่ะ มันยังรู้สึกว่ามันคิดถึงคุณหรือว่ามันยังโหยหาคุณก็ได้นะ มันยังต้องการความสัมพันธ์ มันยังต้องการให้คุณกลับมาเห็นไหม อยากที่จะเยียวยานะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ แต่บางทีในความสัมพันธ์นี้มันมีแผลใจอ่ะ มันมีการเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ เขาก็อยากที่จะประสานใจนะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้มีโมเมนต์ได้เจอกันอีกครั้ง หรือได้กลับมาพูดคุย หรือได้กลับมารักษาแผลใจ หรือได้กลับมารักษาหัวใจกันอีกครั้งก็ได้นะ กลับมาพูดคุยหรือกลับมาเปิดใจมาร์กนะ กลับมาเปิดใจกลับมาแบบ ให้ความชัดเจนกันก็ได้นะคะ หรือเขารู้สึกว่าจุดที่เขาอยู่นะคะ มันมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะ แล้วในใจของเขาอ่ะเหมือนเขารู้สึกเสียใจอ่ะ เหมือนเขายังต้องการคุณอ่ะ คนคนนี้นะ แต่บางทีในความสัมพันธ์เก่าๆ เขาก็ไม่สามารถที่จะจบ เขาก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้นะ เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาเสียใจที่เคยปิดบัง หรือเสียใจที่เคยโกหกคุณนั่นแหละนะ เห็นไหมบางคนแต่งงานแล้วอ่ะ อาจจะรู้สึกว่ามีเรื่องปิดบังหรือไม่ได้บอกคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยทะเลาะกัน เพราะเขาเรียกอะไร มีคนหลายๆคนเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์เนาะ ทำให้คุณกับเขาต้องจบกันหรือต้องเสียใจ หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบอกหักก็ได้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเสียใจมากๆเลย รู้สึกว่า เหมือนอยากให้คุณรักษาแผลใจอ่ะนะ เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขในจุดที่เขาอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคนคนนี้รู้สึกว่า อยากให้คุณดูแลตัวเองเหมือนเขาเป็นห่วงคุณอะ เหมือนอยากให้คุณดูแลตัวเองหรือว่าช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณ happy นะคะ คุณ happy คุณดูรักตัวเองคุณดูใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคนคนนี้เหมือนยังรู้สึกว่าห่วงใยเหมือนยังรู้สึกว่าเป็นห่วงคุณอะแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูรักตัวเองคุณดูแบบ คุณดูมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะคนคนนี้นะ เหมือนเขายังเป็นห่วงคุณหรือยังแบบ Abundance เห็นไหม เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณ happy หรือคุณมีความสุขหรือคุณมีสิ่งที่คุณต้องการหรือคุณมีสิ่งที่คุณเนี่ย what you want อะ หรือเขารู้สึกว่าตอนเนี้ยนะคะในสิ่งที่คุณต้องการหรืออะไรที่คุณต้องการอะนะคุณดูเหมือน คุณสามารถทำได้นะเหมือน manifest ตัวเองหรือเหมือนคุณรู้เหมือนคุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยเห็นไหม อยากมีอะไรอยากทำอะไรเห็นไหมความ abundance จะเกิดขึ้นนะคะ ดูเป็นคนเก่งนะ หรือทั้งคุณและเขานะคะมีความแตกต่างกันนะทางด้านฐานะหรือความเป็นอยู่ก็ได้ abundance ทางอายุก็ได้อันนี้มันเป็นเงินเนาะแม่หมอมองว่า นะคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์หรือว่า คนไกลนะคะเขารู้สึกว่า อยากให้คุณกับเขาอ่ะได้มีโมเมนต์อยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะ อยากให้ในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขามีความแตกต่างกันมากๆ คนคนนี้อาจจะมีพร้อมหรืออาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะ abundance เห็นไหมมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีธุรกิจมีการเงินหรือมีเสน่ห์มากๆนะ ทำให้คนเข้ามาหรือมีการหึงหวงกันเกิดขึ้นหรือในความสัมพันธ์เนี่ยนะเขารู้สึกว่า คุณดูมีความสุขและคุณดูแบบรักตัวเองคุณดูเยียวยาตัวเองไม่ว่าจะเป็น เยียวยาสุขภาพนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาทางด้านหน้าที่การงานการเงินหรือว่าความสุขที่คุณต้องการอ่ะคุณดู happy กว่าเก่าคุณดูไม่เหมือนเดิมที่เขาเคยเจอก็ได้นะคะเห็นไหม คุณดูมีความสุขในสิ่งที่คุณอยู่หรือคุณต้องการอ่ะคนคนนี้นะ มีความแตกต่างกันกับคุณนะ Talking เห็นไหม Message เนี่ยเขาต้องการที่จะโทรเขาต้องการที่จะคุยนะคะ เหมือนอยู่กับคุณแล้วมัน เนี่ยต้องการจะส่งอีเมลนะต้องการจะโทรหรือต้องการจะส่ง message เหมือนอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณนั่นแหละ engagement ring อันนี้ talking เห็นไหม อยากพูดอยากคุยนะคะ รู้สึกว่า พูดกับคุณคุยกับคุณแล้วมันมีความสุขแม่หมอว่าถ้าคนเป็นโสดอะ ถ้าคนเป็นโสดดูเหมือนมันเห็น engagement ring อะเหมือนคุณจะได้สิ่งของมีค่า หรือคุณจะได้แต่งงาน หรือคุณจะได้เจอคนที่ แบบมั่นหมายอะเจอคนที่ใช่นะคะ เจอคนที่คุณรู้สึกว่า คนนี้แหละที่คุณแบบอยากจะพูดอยากจะคุยหรืออยากจะอยู่ด้วยแบบเนี้ยนะคะ หรือวันนี้เรามาดูว่าคนที่จากคุณไปเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ มีอะไรจะพูดกับคุณเห็นไหมแสดงว่าคนคนนี้นะคะ คิดถึงคุณแล้วก็ รู้สึกเสียใจนะคะ กับสิ่งที่มันผ่านมาก็ได้ เสียใจที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดก็ได้นะคะ เสียใจที่คุณกับเขาไม่สามารถที่จะแต่งงาน ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ เห็นไหมก็เลยรู้สึกว่า อยากที่จะกลับมานะ อยากที่จะ ให้คุณกับเขานะคะ ได้สร้างความสุขนะคะ ได้ดูแลแบบซึ่งกันและกันก็ได้ ได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยนะ ได้มีเวลามีโมเมนต์ได้ส่ง message ได้พูดคุยกันได้ ส่งอีเมลอ่ะ เหมือนยังมีกันและกันอ่ะนะคะ คนคนนี้นะ แสดงว่าความรู้สึกของเขาที่มองคุณมาเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณตลอด คุณคือคนที่ใช่เห็นไหมเนี่ย Key on the ring และอันนี้ soulmate อ่ะ เนี่ย ความรู้สึกของเขานะคะ หรือจิตวิญญาณของเขา เนื้อคู่ทางเนี่ยมา soul contact อ่ะเขายังคิดถึงตลอดเขายังเหมือนบางทีมันไกลกันมันห่างกันอ่ะนะแต่มันเหมือนเป็นพลังงานของ soulmate มันเป็นเนื้อคู่ทางด้านจิตวิญญาณก็ได้นะคะ soul contact เหมือนยังคิดถึงกันตลอดนะคะเขาก็ยังคิดถึงคุณ คุณก็ยังคิดถึงเขา เหมือนมันยังไม่ตัด เหมือนมันยังไม่ลืมก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้ด้วยมีตัวเลือกหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ มันมีอยู่แล้วหรือไม่สามารถที่จะตัดออกจากความสัมพันธ์ แต่ในความรู้สึกของเขา คุณคือ soulmate คุณคือคนที่เขา ใช่ คุณคือคนที่เขาอยากที่จะแต่งงานนะคะ ถ้ามันเป็นไปได้นะ หรือเขารู้สึกว่าห่างกันไกลแค่ไหนอ่ะเขาก็ยังคิดถึงคุณ เขาก็ยังรักคุณเห็นไหม เนี่ย healing แล้วก็ love อ่ะ ยังอยากที่จะบอกรักคุณนะคะ ยังมีแบบ ยังหลงไหลซึ่งยังหลงไหลในตัวคุณ ยังรักคุณอ่ะนะ ยังความรู้สึกของเขาเป็น love อ่ะ เห็นไหม เขาเสียใจมากๆนะคะ คนคนนี้นะ อยากจะมีสิ่งดีๆมามอบให้ เห็นไหม คุณคือคนที่อยู่ในใจ คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขารู้สึกว่า รู้สึกดีที่สุดอะเหมือนอยากที่จะพูดคุย เหมือนอยากที่จะสร้างความสุข เหมือนอยากที่จะ สร้างครอบครัวให้สมบูรณ์นะ เหมือนอยากที่จะมีกันและกันนะคะ คนคนนี้นะ โห ความรู้สึกเขาเป็น love อะ อันนี้ soulmate อีก อันนี้ abundance อันนี้ engagement ring อีก โอ้โห คุณคือแบบความรู้สึกของเขานะ ถ้าเขาไม่ได้มีใครนะคะ คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขารัก คุณคือเนื้อคู่ คุณคือคนที่เขาอยากที่จะแต่งงานนะ อาจจะเป็นแบบ เนื้อคู่ทางด้านจิตวิญญาณก็ได้นะคะ มาในเวลาที่มันมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ถ้าถามว่าในใจเขาเป็นยังไงเขารักคุณนะ มันเป็น love อะเห็นไหม healing แล้วก็ love ไม่มีคุณเขาเสียใจมากนะคะ ไม่มีความสุขเลย นะ อยากที่จะมีคุณ อยากที่จะบอกรักนะคะ อยากที่จะมาเจอนั่นแหละ เห็นไหม ไม่อยากให้คุณกับเขานะคะ ต้องมีปัญหากัน ต้องจบกันอ่ะ เขาอยากที่จะเขาเรียกอะไร ต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์อ่ะ ต้องการที่จะ ให้คุณกับเขาไม่ต้องมีข้อพิพาทกัน ไม่ต้องทะเลาะกันนั่นแหละนะ ไม่อยากให้จบกันเห็นไหม photograph เห็นไหม เขายังจำ เขายังมองคุณ เขายังส่อง เห็นไหม ยังมีรูปถ่ายก็ได้นะคะ memory คุณยังอยู่ในความทรงจำนะ เขายังจดจำคุณนะคะ ยังมองรูปถ่าย ยังมองแบบ story นะคะ หรือยังมีอะไรหลายๆอย่างเห็นไหม Girl Talk เนี่ย คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่ามีความสุขที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะ หรือว่าเสียงหัวเราะ หรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีอะไรที่เขารู้สึกว่ามัน happy อ่ะนะ อยากจะพูดกับคุณก็ได้นะ เป็นคนที่สนุกสนานอยู่ด้วยแล้วไม่เหงาเห็นไหม passion เขายังหลงไหล เนี่ย หัวใจมีไฟ เขายังหลงไหล เขายังชอบ เขายัง มีความสุขอ่ะ ยังอยากที่จะมีคุณเนาะ ไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันจบเลย เขาบอกเขายังหลงไหล เขายังโอ้ kiss เขาอยากที่จะจูบคุณนะ อยากที่จะมีคุณ อยากที่จะ โอ้ passion หลงไหล โอ้คนคนนี้เขาชอบคุณมากๆเลยนะ อาจจะเป็นความทรงจำเก่าๆก็ได้ ด้วยมันมี memory เกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมยังหลงไหลนะคะ ยังอยากที่จะจูบ ยังอยากที่จะมีคุณอ่ะ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องจบ ต้องหันหลังจากกันนะ เนี่ยโบ๊ทอยากเดินทางมาหานะคะ คนคนนี้อยากจะโยกย้ายนะ เนี่ย เห็นไหมคุณจะได้รับเงินได้รับมรดกนะคะ หรืออสังหาก็ได้นะ หรือจะมีสิ่งดีๆ มามอบให้คุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ดูมีความพร้อมนะ แม่หมอมองว่าถ้าเป็นโสดนะคะ คุณจะเจอคนที่ดูมีฐานะดูต่างวัยกับคุณนะ อยากจะโยกย้ายมาอยู่กับคุณนะคะ หรืออยากมีสิ่งดีๆมามอบให้คุณเนาะ อันนี้มันเป็น abundance อ่ะ อันนี้แหวนเพชรอีก engagement ring อันนี้เป็นแบบ money หรือว่าทรัพย์สมบัติหรือว่ามรดกหรือว่าโชคลาภอะไรต่างๆนะ abundance อีก โอ้โห แสดงว่าคุณจะมีโชคหรือคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ก็ได้นะ เนี่ย หรือคุณกับเขานะคะ มีความแตกต่างกันมากๆ คุณจะพบเจอเนื้อคู่นะเนี่ย แต่เป็นเนื้อคู่ทางไกลนะคะ ด้วยมันเดินทางเนี่ย อยากโยกย้ายที่อยู่เห็นไหม older man เนี่ย มีอายุที่แตกต่างนะคะ มีอายุเยอะแล้วก็ได้นะคะ เป็นรักต่างวัยก็ได้ เห็นไหม คนแก่ older man เนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ย ดูเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ เขาอยากที่จะอยู่กับคุณ อยากที่จะมาหาคุณ อยากที่จะมีคุณอ่ะ อยากที่จะให้ความสุข ให้ความสมหวัง ให้ความรักนะคะ โซเมท เขาคิดถึงคุณตลอดเลย คนคนนี้อยากที่จะคุยนะ อยากที่จะคุย อยากที่จะเจอคุณนะ เนี่ย เห็นไหม ช่วงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้มี เขาเรียกอะไร ไม่ได้มีความสุข ไม่ได้มีอารมณ์ที่อยากที่จะทำงาน เหมือนแบบไม่มีคุณแล้วมันไม่อยากทำงาน ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ย หรือไพ่กำลังเตือนบอกว่าให้คุณแบบดูแลเรื่องงานนะ ให้สนใจงานหรือให้สนใจ สิ่งที่คุณทำก็ได้นะคะ เนี่ย หรือคนคนนี้ก็เหมือนกันนะ วันนี้เรามาดูคนที่จากไปเขามีอะไรจะพูดกับคุณเห็นไหม เขาไม่มีความสุขเลย เขาไม่มีอารมณ์จะทำงานหรือเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยอะ เหมือนเขาอยากที่จะมาหาคุณนะ เหมือนอยากที่จะมีคุณนะคะ ใครที่หาคู่คุณจะเจอความรักที่แบบ older man อะแบบ มีอายุมากๆเลยเห็นไหม คุณจะได้มรดกหรือคนคนนี้ดูต่างวัยอะดูมีพร้อมดูมีเงินดูมีอาบันดาลอะเห็นไหมริงอีกแล้วอะ อันนี้ก็ริงอีกแล้วอะคุณจะได้แต่งงานแน่ๆหรือจะได้มั่นหมายนะคะ อันนี้เขาบอกว่าความโรแมนติกในการแต่งงานหรือว่า business เห็นไหม คุณจะได้พบเนื้อคู่ คุณจะได้พบ partner ทางธุรกิจมันมี business นะคะ หรือคุณจะได้เจอหุ้นส่วนก็ได้นะคะ เจอคนที่ใช่นะ เห็นไหมได้ทำงานร่วมกัน หรือได้มีธุรกิจร่วมกัน เป็นเพื่อนคู่คิด นะ หรือว่าคุณเจอคนที่ ไม่ว่าจะเป็น partner ทางธุรกิจนะคะ เจอเนื้อคู่ หรือว่าเจอเพื่อนที่รู้สึกว่าถูกใจถูกคอ หรือว่าเจอมิตรภาพดีๆก็ได้นะคะ เจอคนที่คอย support ซึ่งกันและกันนะ ring เห็นไหม เร็วๆนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย หรือคนคนนี้อยากมั่นหมายนะคะ อยากที่จะมีคุณนะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่ คือเขาอยากที่จะแต่งงาน คือถ้าไม่ได้แต่งงานกัน เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดี เป็นมิตรที่ดีอ่ะ เป็นคนที่ใช่มากๆเลยสำหรับเขานะ เนี่ย abundance ไม่หมอว่าคุณจะมีความ abundance เกิดขึ้นนะ โอ้จะมีโชคใหญ่นะเนี่ยจะได้รับมรดกก็ได้นะคะหรือคนที่เข้ามาเนี่ย ดูมีพร้อมมากๆเลยถ้าคนหาคู่ออนไลน์เห็นไหมคาเมล เนี่ยความอดทนนะคะคนคนนี้ดูเก่งนะคะดูเป็นคนไกลดูมีความอดทนสูงนะ เขาอยากที่จะให้ช่วงเวลานี้มันผ่านไปเร็วๆนะคะหรือคุณก็ได้นะคะคุณรู้สึกว่าเหนื่อยคุณรู้สึกว่าท้อคุณรู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันต้องพยายามเห็นไหมความพยายามของคุณไม่สูญเปล่านะคะมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะผ่านอุปสรรคผ่านความอดทนเห็นไหมคุณจะ คือความอดทนหรือความเก่งหรือความแข็งแกร่งของคุณนี่แหละนะมันจะผ่านพ้นอุปสรรคหรือมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะมันจะมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่าแฮปปี้สมหวังนะ แต่บางสิ่งบางอย่างนะคะเราต้องเหนื่อยเราต้องสู้หรือเรารู้สึกว่ามันยากอ่ะแต่ว่าถ้ามันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้เห็นไหมมันจะเป็นริงนะ มันจะเป็นอะไรที่คุณแฮปปี้มันจะเป็นอะไรที่คุณมีความสุขมันจะเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์นะ เนี่ยคนไกลก็เหมือนกันนะคะคนคนนี้ คนที่จากคุณไปอ่ะเขาก็รู้สึกว่า เขาแบบเขาเหนื่อยหรือว่าเขารู้สึกว่าอยากที่จะเจอคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยของคุณกับเขามันยากจังเลยนะคะเหมือนอยากที่จะเดินทางมาหาคุณแหละแต่อูฐอ่ะ เหมือนเขามีสัมภาระเหมือน มีอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะแม่หมอว่าคนคนนี้ดูมีภาระแล้วก็ ดูมีอะไรหลายๆอย่างให้เขาจัดการนะคะการที่เขาจะออกมาจากจุดตรงนั้นอ่ะมันก็ยากแต่ว่าในใจเขามีคุณไหมมีนะ หรือว่าคุณก็ได้นะคะคุณจะเจอคนที่ใช่เห็นไหมคนที่จากกันกับคุณอยากเขาบอกว่า get back เนี่ย to the basic เขาอยากแบบ อยากให้ทุกอย่างมันสบายๆนะคะอยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเริ่มใหม่ได้ไหมได้กลับมาพูดคุยหรือได้กลับมาแบบสานสัมพันธ์กันเหมือนวันแรกที่เจอกันได้ไหม เห็นไหมมันสบายมันมีความสุขมันเบามันไม่ต้องกดดันอ่ะมันไม่ต้องทะเลาะกันเห็นไหม ความรู้สึกแบบมันดีมันมีความสุขเห็นไหมคุยกันสนุกสนาน healthy มัน talking เนี่ย คุณคือคนที่ใช่ที่สุดอ่ะคือคนที่ได้คุยกันทุกวัน คือคนที่ได้แบบบอกรักกันอ่ะ ส่ง message ส่งอีเมลอ่ะนะ มันทำให้เขาแบบมีความสุขมากๆเขาอยากที่จะมี moment นั้นกลับไปแบบเหมือนวันแรกที่คุณกับเขาได้เจอกันนะคะไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องแบบเนี่ย handshake เห็นไหม เนี่ยคนคนนี้อยากแบบจับมือกันได้ไหมเครื่องหมายจับมือมันเป็นแบบคืนดีกันได้ไหมนะคะประสานใจกันได้ไหมไม่ต้องทะเลาะกันได้ไหม เห็นไหมคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะคุณจะพบเจอแบบ มิตรภาพใหม่ๆก็ได้นะคะเจอเพื่อนคู่คิดเจอ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเห็นไหม หรือคนที่จากไปนั่นแหละมันเป็นเครื่องหมายจับมือแม่หมอมองว่า อยากคืนดีกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ meeting เจอกันได้ไหมนะคะ หรือคุณก็ได้หาคู่ออนไลน์นะ หาคู่ออนไลน์นัดเดทนัดเจอเห็นไหม กับคนที่คุณรู้สึกว่า คนแปลกหน้าสำหรับคุณก็ได้นะคะ เห็นไหม อาจจะได้เจอ partner หรือได้เริ่มต้นธุรกิจ หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เห็นไหม meeting หรือคนคนนี้คนไกลคนที่จากกับคุณอะอยากเจอคุณนะ หรือใครหาคู่ออนไลน์นะคะ คุณจะได้นัดเจอนัดเดทนัด drink นะ หรือได้เพื่อนคู่คิดได้หุ้นส่วนเห็นไหมจับมืออันนี้เป็น ring อีก เนี่ย ได้เจอคนที่ใช่นะคะ ได้พูดคุยเรื่องธุรกิจเรื่องการงานหรือว่าเรื่องการเงินหรือว่า ได้ไปได้เขาเรียกอะไรอ่ะได้เจอเนื้อคู่ได้พบรักก็ได้นะคะ บางคนหาคู่ออนไลน์นะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเห็นไหม success เนี่ย คนคนนี้ดูเก่งนะคะ ดูมีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือธุรกิจก็ได้นะคะ หรือคุณก็ได้ คนคนนี้อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ไม่ต้องทะเลาะกันได้ไหม คืนดีกันได้ไหม จับมือกันได้ไหม เนี่ยต้องการความสำเร็จนะ อยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะเข้าใจกันนะคะ เนี่ยแม่หมอว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีการเริ่มต้นนะ ไม่ว่าจะเป็น business นะ หรือหุ้นส่วนนะคะ หรือเจอมิตรภาพใหม่ๆนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณ happy ก็ได้ คุณมีความสุขเห็นไหม success อันนี้ abundance อ่ะ จะมีความ abundance หรือคุณจะได้เดินทางก็ได้นะคะ เนี่ยได้เดินทางไปดูงาน ได้เดินทางไปดูธุรกิจ หรือว่าได้เดินทางไปแบบ พูดคุยเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะคะ เห็นไหม จะพบเจอ partner หุ้นส่วนหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ เนี่ยมีความสำเร็จนะ ถ้าคุณไปเจรจาธุรกิจหรือเจรจาเรื่องเงินหรือเจรจาเรื่องอสังหาอะไรอย่างเงี้ยนะ เจรจาเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ มันมี success มาแล้วก็ abundance นะคะ แล้วก็มี ring อ่ะ มันเป็น ring ที่แบบสมบูรณ์มากนะคะ เนี่ยได้ตกลงเซ็นสัญญานะคะ หรือคนที่คุณไปคุย partner เขาโอเคนะ เนี่ย เจรจาเรื่องการนำเข้าส่งออก หรือเจรจาหุ้นส่วนธุรกิจอะไรหลายๆอย่าง หรือเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ นัดเดทนัด drink อะไรอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้เขาชอบ หรืออยากที่จะเริ่มต้นกับคุณนะ แต่ดูมีอายุนะ ดูมีอายุรู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆเลย แต่ไม่รู้คุณชอบเขาไหม <laughs> แต่มันมี ring เกิดขึ้นอะนะ ดูมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ คุณก็น่าจะมีใจให้เขาอยู่นะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ